สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีครั้งที่สาม ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสองพันแปดสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วน spot gold เช้านี้นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สี่สองสามสามจุดสี่แปดห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่สองสามสองจุดหกเก้าห้า เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งแปด เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ